พี่วรนุชน้องนุ่นใช่ไหมคะอ๋อชื่อเล่นน้องนุ่นโอ้โหเขาเป็นดาราดังย่าไม่รู้ได้ยังไง ตายแล้วย่าตามมุกน้องซินีไม่ทันเลยอ่ะ พอดีไม่ค่อยสนิทกับวรนุชนะคะ วรนุชเขาไปเป็นสะใภ้ บุญรอดเปล่านี่นี่นี่ แล้วไปเอาชื่อเขามาใช้เนาะเออ นั่นไง นั่นไง ฝั่งนี้มีน้อยถ้าไปฝั่งนู้นนู่นนู่นถ้าเราเดินอ้อมไปฝั่งนู้นอ่ะปกติย่าเดินอ้อมไปฝั่งนู้นนะนั่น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 ตึกสกทางฝั่งนู้นนะฝั่งกันนู้นนะเยอะเลย เหมือนเขาจะรู้นะเออคุณวรนุชเนี่ยเออเขารู้นะว่าฝั่งนู้นน่ะ จะมีคนมาถ่ายรูปเขาเออเนี่ยชูคอ ชูคอเธอชื่อเล่นชื่อนุ่นเหรออ๋อขอโทษนะเราไม่รู้อืมขอบคุณจ้าเจ๊พรมาแล้วกำลังนินทาเจ๊พร <laughs> กำลังนินทาเรื่องไอ้ดอกทานตะวันนะคะ ว่าที่ไปทำน้ำมันนะเนาะ จ้าเอขอไฮไลท์นิดนึงได้ไหม เราไฮไลท์ได้แต่เป็นไอ้นี่ไปแล้วเป็นช็อตช็อตก็ช็อตอะนะน้องวรนุชเป็นไงตัวนี้ลายสวยอยู่ชูคอถ่ายรูปเลยนะคุณ คุณไม่ไปไหนเหรอคะวันนี้มีอาหารกินไหมคะมีปลาเปลือให้กินไหมคะเนี่ยไปละไปละไปละหางโดเลยหางโดเลย ไปละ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 ติดเทอร์โบไปละ bye bye จ้า ตัวนี้ยังเล็กนะถ้าไปฝั่งกันนู้นน่ะนู่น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 เดี๋ยวย่าต้องเดินอ้อมไปสุดนู้นเลยแล้วก็เดินไปฟากกันนู้นน่ะ แล้วก็จะเจอตัวใหญ่ไปแล้วไปแล้วน้องวรนุช อ๋อใช่จ้าเหมียวแสนซนเขาไปแล้วเขาไปแล้ว เขาแซวเล่นกันว่าเมื่อกี้น้องน้องซินีเขาถามย่าน้องนุ่นไปไหนย่าก็เอ๊ะน้องนุ่นคือใครอ๋อน้องนุ่นเขาชื่อจริงชื่อวรนุช เขาเหมือนชื่อดาราเลยเนาะ ตายแล้ว แต่ในสวนลุมเนี่ยจะมีเยอะค่ะเขาเขามีป้ายเตือนภัยด้วยนะว่ารังเขากัดนะ เออน้องอุ๊มาแล้วเหรอ thank you thank you <coughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนเลยครับอ่านไม่ทันขอโทษนะครับตาก็ไม่ค่อยดีครับนั่นไงน้องอุ <laughs> Love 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 ทุกคนเลยอุ้ยสาวๆบ้านนี้มีแต่สวยๆ นะ love love จ้าบ้านย่าหลินยินดีต้อนรับจ้า วันนี้เตรียมของมาใส่บาตรดูมาม่า ของแห้งมาไม่ทันพระ <laughs> มาไม่ทันพระหลานมัวแต่โอเอ หน้าโรงเรียนเขามีใส่บาตรอาหารแห้ง มัวแต่โอเอไม่ทันเลยน้องเหมียวแสนซน love love นะนะคะอันนี้ตัวเล็ก <coughs> วันก่อนเจอตัวใหญ่ตรงนี้แหละแล้วเขาก็คาบปลามาครึ่งหนึ่งเขาก็คาบไว้เออตรงหัวตรงหางไม่รู้เขาแบ่งใครกินไปแล้ว <coughs> เสลดยังพันคออยู่ อันนี้เป็นรากไม้อุ้ยนกตัวนี้สวยอ่ะ แต่หางกุด Oh my god what happened of you อ๋อเป็นพันธุ์ของเขาแน่เลยขาดำไม่ใช่ขาแดง ปกติเคยเจอหางยาวๆขาแดงๆเนาะ เออขอบคุณจ้าขอบคุณเจ๊พรแขกคนบ่าวแอ้ขอบคุณทุกคนเลย นะวันนี้มาเดินชมบรรยากาศนะคะ เออโม้หลายยายายาในโม้ใหญ่ละ <coughs> เพราะว่าอยู่ในบ้านไม่ได้โม้ <laughs> แข่งกับหลานพูดไม่ทันเขา นี่ดอกฟ้าประทานพร สวยๆ แมลงเริ่มเยอะแล้วแหละเนาะเพราะว่าแดดมาแล้วเนี่ยแดดมาแล้ว นี่เรือเป็ดเขาบอกว่าฟรี นั่งฟรีขี่ฟรีเนี่ยชาวต่างชาติเริ่มมาแล้วเขาต้องใส่เสื้อชูชีพ แล้วก็ลงไปปั่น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  <coughs> ปั่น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  <coughs> เออน่านั่งเนาะอยากพาหลานมานั่งเลยล่ะย่าแต่ว่า <coughs> แต่ว่าหลานไม่ค่อยเชื่อฟัง <coughs> ก็เลยไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ <coughs> ไปต่อนะวรนุชเราไปดูหงส์ก่อนนะ เราไปดู swan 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 หงส์หงส์หงส์ใช่ไหมแล้วก็ duck เออบางบางบางลำก็พังแล้วเนี่ย <coughs> นี่ก็บอกว่าฟรีนะขึ้นฟรีนั่งฟรี นั่งฟรีขี่ไป ก็เป็นการเพิ่มออกซิเจนให้น้ำด้วยเนาะ การปั่นปั่นปั่นเหมือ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 นกังหันชัยพัฒนา <coughs> เสลดยังมีพันคออยู่ย่านี่ <coughs> นะคะชมบรรยากาศสวยๆเนาะเดี๋ยวย่าก็จะ bye bye เพื่อนๆแล้วก็ไปทำภารกิจกันต่อ เนี่ยของตัวเองกิจกรรมทางน้ำนี่ เรือปั่นจักรยาน <coughs> บริการจันทร์ถึงอาทิตย์เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงครึ่ง ก็บ่ายบ่ายโมงโอเค ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง